สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพาท่านมาพบกับ Lambretta x สามร้อย แต่งแนวทัวริงนะครับ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคันนี้ ที่ได้ดำเนินการแต่งมานะครับ ก็มีชิวหน้านะครับ ชิวหน้าเป็นชิวใส ขาสแตนเลสแท้นะครับ ชิวหน้าขาสแตนเลสมีคำว่า Lambretta สกรีนอยู่ที่ชิวเลยนะครับ ตัวนี้จะรับกับ พวกชุดมือเบรกนะครับ ชุดมือเบรกแล้วก็แนวโครเมียมที่เลาะอยู่ข้างๆกระบังลมนะครับ ชิวตัวนี้ขาขาชิวก็จะรับกันนะครับ แล้วก็ไล่ลงมาถึงข้างล่างนะครับ ข้างล่างโช้ค โช้คก็จะเป็นโครเมียมนะครับ โครเมียม เงางามนะครับ ซึ่งติดตั้งไปแล้วก็คือจะจะจะรับกับชิวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโช้คคล้ายๆโช้คสองชั้นนะครับ ตัวนี้คือมีโช้คสปริงตัวหนึ่งก็เป็นตรงขาไก่นะครับ ช่วยซับแรง ตัวนี้จะซับแรงได้ดีกว่าโช้คธรรมดานะครับ ในชุดนี้ ในส่วนของ ด้านข้างนะครับ ในส่วนของด้านข้าง คันนี้ได้มีการติดตั้ง กันล้มนะครับ หรือ crash bar นะครับ crash bar crash bar กันล้ม ก็คือตัวนี้สามารถกันล้มได้ล้มแปะนะครับ แต่ล้มล้มหนักๆก็คงจะกันไม่ได้นะครับ จะเป็นสีดำนะครับ ซึ่งจะตัดกับท่อ ท่อสแตนเลสสีดำนะครับ ดูลงตัว ดูลงตัวอีกทีหนึ่งครับ มันจะมีสองสีนะครับ มีสีดำกับสแตนเลส รับกับไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายซึ่ง จะเป็นสี่เหลี่ยม คางหมูขนาดใหญ่เลยนะครับ เนี่ยการล้มซ้ายขวานะครับ ก็ก็จะ กันรถมาเบียดได้ระดับหนึ่งนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็จะมี ถาดนะครับ ถาดสำหรับวางของในตัวนี้นะครับ มาดูมาดูข้างหลังนะครับ อันนี้เป็นภาพในแนวข้างหลัง นะฮะ ก็จะดูลงตัวนะครับ ดูลงตัว จะยื่นอยู่ในแนวท่อกับแนวแข้งเครื่องพอดีนะครับ แนวท่อกับแนวแข้งเครื่อง ก็จะไม่ยื่นออกมามากนะครับ ก็ สามารถ กันท่อได้ กันแข้งเครื่องได้ในกรณีล้มแปะนะครับ มาดูก่อนในส่วนของตะแกรงหลังนะครับ ได้ติดตั้งถาดนะถาดวางถาดวางตะแกรงหลังไปด้วยนะครับ ในส่วนนี้ ก็เวลาจะเดินทางนะครับ ก็สามารถเอากล่องมาติดได้เลยนะครับ ดูความสวยงามความลงตัว ของ ชิวนะครับ ของชิวจุดยึดนะครับ ตัวนี้จะใช้จุดยึดของ กระจกนะฮะกระจกจะซ้อนอยู่ในตัวยึดนะครับ กระจกสองข้างนะครับ ในตัวนี้ความแข็งแรงถามว่ามีไหมนะครับ ก็ขี่ก็ไม่มีไม่มีอาการสั่นนะครับ ตัวนี้จะมีอาการสั่นนิดนึงก็คือช่วงเวลาสตาร์ทเครื่องอยู่กับที่ อันนี้ชิวจะมีอาการสั่นนะครับ อยู่ที่องศาในการติดด้วย องศาในการติดเฉียงทำมุมกับแนวแกนโช้คนะครับ องศานี้จะ เป็นองศาที่ดีที่สุดนะครับ เวลาขับขี่ลมจะไม่หวนเข้ามาที่ผู้ขับขี่นะครับ เวลาเวลาขับขี่ทางไกล แล้วก็จะไม่ต้านลมมากนะครับ ครับมาลองมาดูภาพเต็มๆนะครับอันนี้ครับ